สวัสดีคร
สวัสดีครัับพวกเรา Babysitter นะครับ
บ เรา Babysitter ครับ
วันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนครับเบน
ก็วันนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถครับ
ใช่ มาทำอะไรกันเนี่ย
ก็มาพักผ่อนครับผม
เตรียมตัวจะขึ้นรถใช่ไหม
ใช่
กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ
โอเค วันนี้นะครับพวกเราก็มาแบบว่ามา ร่วมงานนะครับ Channel V Award นะครับผม ที่สยาม Discovery ชั้นหนึ่งนะครับ ที่แกรนด์ฮอลล์นะครับ ก็เจอศิลปินมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ETC พี่ดาวพันกรแล้วก็ เยอะแยะครับผมพวกเราก็มีความสุขมากครับ เดี๋ยวขอความเห็นของท่านหน่อยดีกว่าว่าความรู้สึกยังไง
ก็ มีการนำเพลงหรือ MV เข้าประกวดนะครับ ปรากฏว่าเพลงของพวกเรา ไม่ได้เข้าร่วมเลยครับ
ไม่คืออันนี้เราแบบชิมลางไงแบบมาดูก่อน ปีหน้านี่เราเอาแชมป์เลย
ศิลปินหน้าใหม่นี่ไม่มี
ก็ใจเย็นๆสิโอ
ไม่เป็นไร
รู้สึกน้อยใจมากครับ
MV เรายังไม่เสร็จไง
MV ยังไม่ได้ทำเลยรอนิดนึงเนี่ย
ก็ยังไงนะครับก็
ก็ฝาก
งานต่อไปนะครับจะไปที่ไหนเนี่ยก็คอยติดตามใน Facebook ได้นะครับผม แล้วก็ยังไงถ้าชื่นชอบพวกเราก็ขอฝากดาวน์โหลดด้วยนะครับ เพลงให้ฉันได้บอกรักนะครับ ดาวน์โหลดเสียงเพลงรอสายนะครับ ได้ที่ดอกจัน 248 4855 นะครับ
4855 ครับผม
แล้วกดโทรออกนะครับ
ชอบครับผม
แล้วเดี๋ยวจะได้ยินเสียงพวกเรา
ให้
ได้
ก่อนอื่นให้เซ็นแบบว่าฝากความคิดถึงให้แฟนคลับหน่อยดีกว่า
อ่ะ พูดดังๆหน่อย
ที่
อ๋อ
นะ
อุดรที่นู่นที่นี่อ่ะฝากเลย
ก็ โหหลังจากไปอุดรมานะครับ ก็รู้สึกปลาบปลื้มมาก ยังดีใจยังคุยกับชาวอุดรอยู่เต็มไปหมดเลย
เอ
ใช่
อ
เออ ก็อยากไปอีกนะ ผมว่าทริปหน้าจะต้องสนุกแน่ๆ
อ่ะ
โอเค
confirm นะครับ ถ้ามีงานพวกเราไปหมดแน่นอนครับ แล้วก็แฟนคลับของพวกเราที่จังหวัดอื่นๆนะครับ เตรียมตัวพบกับพวกเราแน่นอนครับ BabyZitters นะครับ
ครับสำหรับวันนี้พวกเรานะครับหมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ